เดี๋ยววันนี้นะครับเหมือนเดิมเราจะพามายิงปืนกันที่สนามยิงปืนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับอยู่ที่ อำเภอสอยดาวนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับสามารถเข้ามายิงได้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มาถึงหน้าสนามยิงปืนเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นสนามของเรานะครับที่เราจะมายิงกันนะครับไปครับตามไปดูนะครับ ครับผมหลังจากที่เรามาถึงสนามกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาดูสนามก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสนาม อยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับยี่สิบห้าเมตรจะประมาณแผ่นขาวๆตรงนู้นนะครับยี่สิบห้าเมตรแล้วก็วันนี้นะครับจะพามายิงทดสอบระยะ ยี่สิบห้าเมตรของลูก เอส บี นะครับเหมือนเดิมนี่จะใช้ลูกตัวนี้นะครับเป็นลูก เอส บี แล้วก็เป้าของเราก็ประมาณนี้นะครับที่ผมทำมานะครับก็เป็นบ่าวลาวใต้นะครับอีสานอินดี้นะครับชื่อช่องผมแล้วก็เราจะยิงกันที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับยี่สิบห้าเมตรใช้เป็นลูกของ เอส บี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าระยะยี่สิบห้าเมตรนะครับกลุ่มจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเป็นกลุ่มเหรียญบาทนะครับนี่ผมใช้เหรียญบาทในการวงกลมไว้นะครับแล้วก็จะมีขาตั้งกล้องของเรานะครับเพื่อที่จะถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันครับผม ปืนที่ใช้นะครับตัวนี้เป็น ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training นะครับนี่ตัวปืนก็จะประมาณนี้นะครับเราจะใช้แท่นพาดยิงตรงนี้นะครับนี่ปืนประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอพูดถึงเรื่องของ กฎความปลอดภัยนะครับหลักๆนะครับหลักๆจะใช้อยู่สามข้อนะครับจะใช้อยู่สามข้อนะครับ ข้อแรกนะครับพอเราจับปืนทุกครั้งนะครับ ให้พึงระลึกเสมอว่าปืนทุกกระบอกนะครับมีกระสุนบรรจุอยู่นะครับให้เราทำการเคลียร์ปืนนะครับเคลียร์ปืนก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ อันดับแรกถอดแมกกาซีนออกนะครับนี่ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ถอดแมกกาซีนออกมาแล้วก็ทำการเคลียร์ปืนนะครับ ดึงลูกเลื่อนสามครั้งนะครับสามครั้ง ก่อนจะยิงทุกครั้งนะครับก่อนจะยิงทุกครั้งเราต้องทำการเคลียร์ปืนก่อนนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้กฎความปลอดภัยต้องมา เป็นอันดับหนึ่งนะครับในการใช้ปืนนะครับ ทุกขนาดไม่ว่าจะเป็นจุดสองสองหรือว่าลูกซองหรือว่าเก้ามมหรือ ห้าจุดห้าหก นะครับเราต้องทำการเคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับผมบอกทุกครั้งแล้วก็ทุกคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าระยะยี่สิบห้าเมตรจะเป็นยังไงนะครับ ลูกที่ใช้อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ เอส บี นะครับ เอส บี นี่ให้ดูกันนะครับ ลูกของเราก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับนี่ เป็น เอส บี นะครับ เอส บี หัวก็จะประมาณนี้นะครับ ยี่สิบห้าเมตรก็ประมาณนู้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปติดเป้าก่อนนะครับจะรีบยิงให้ดูกันเลยจะยิงอยู่ที่ห้านัดก่อนนะครับห้านัดไปครับตามไปดูยี่สิบห้าเมตรนะครับเราจะทำการติดเป้าเรียบร้อยนะครับนี่ระยะนี้ อยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับจะให้ดูนะครับสนามของเรานะครับจากที่ผมอยู่นะครับไปนู่นนะครับ นู่นนะครับที่เราอยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับยี่สิบห้าเมตรไปเดี๋ยวตามมาดูนะว่าจะยิงโดนไหมนะครับจะเข้าไหมนะครับกลุ่ม เหรียญบาทสำหรับลูก เอส บี ครับตามมาดูนะครับ โอเคนะครับระยะอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับมีลมนิดนึงนะครับลมก็ ถือว่าไม่มากนะครับไม่มากระยะยี่สิบห้าเมตรศูนย์เปิดของ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training กับลูก เอส บี นะครับตามมาดูครับห้านัด เป้านะครับเล็กมากนะครับบอกเลยนะครับว่าผมแทบจะมองไม่เห็นเป้านะครับเล็กมากไปครับ นัดแรกนะครับเดี๋ยว นัดแรกยิงไปครับผมยังมองไม่เห็นนะว่าเข้าตรงไหนนะครับแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ นัดที่สองนะครับ ระยะนี้ผมจะยิงเป็นศูนย์นั่งแท่นนะครับศูนย์นั่งแท่น นัดที่สองนะครับไม่รู้ว่าโดนไหมนะครับ ระยะนี้นะครับ ถ้าเป็นไก่ป่าหรือว่าหมูป่าน่าจะโดนนะครับ สัตว์ใหญ่ๆนะครับผม นัดที่สามนะครับ ต่อไปนะครับนัดที่สี่นะครับ ต่อไปนะครับนัดที่ห้า ลมแรงนิดนึงครับช่วงนี้ นัดที่ห้าเรียบร้อยนะครับเคลียร์ปืนนะครับผมเคลียร์ปืนออกเรียบร้อยนะครับ ถอดแมกกาซีนแล้วก็ทำการเคลียร์ปืนนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับตามไปดูกันนะว่า เป็นยังไงนะครับยิงไปห้านัดกับศูนย์เปิดนะครับยี่สิบห้าเมตรของเรานะครับไปครับ นะครับ นี่ดูครับลมนะครับลมแรงมากนะฝนกำลังจะตกนะฝนจะตก เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่า กลุ่มเป็นยังไงกันบ้างนะครับเท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับไม่โดนเลยสักนัดนะครับ <laughs> ไม่โดนนะไม่โดน น่าจะเข้าอยู่นัดหนึ่งนะครับที่เหลือก็ กระจัดกระจายกันไปนะครับ นี่ครับดูครับ ระยะยี่สิบห้าเมตรนะครับยี่สิบห้าเมตร ที่ผมทำได้นะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเข้าอยู่นัดหนึ่งนะครับเข้านัดนี้นะครับนัดนัดเดียวเลยนะครับนัดเดียว ที่เหลือก็กระจายออกขวานะครับ รู้สึกนะครับว่าปืนผมน่าจะกินขวานิดนึงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะปกติผมจะใช้ลูกของ ซี ซี ไอ นะครับ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ เอส บี นะครับแท่งหนึ่งก็ยังยิงไม่หมดนะครับแท่งหนึ่งก็คือเยอะมากนะครับสิบกล่องห้าร้อยนัด ก็นี่ครับเข้าอยู่นัดหนึ่งนะครับเข้านัดหนึ่งนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับถ้าเป็นยิงหมูป่าหรือว่ายิงไก่ป่าก็น่าจะมีลุ้นนะครับระยะนี้นะครับยี่สิบห้าเมตร ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับผมก็ยังฝีมือยังยังอีกไกลนะครับยังห่างมากสำหรับการยิงศูนย์เปิดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับได้ประมาณนี้ก็ประทับใจนะครับสำหรับศูนย์เปิดเทรนนิ่งนะครับอาจจะ ไม่แม่นนะครับอาจจะไม่แม่นเหมือนคนอื่นนะครับก็ ต้องฝึกซ้อมยิงบ่อยๆนะครับสำหรับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับยี่สิบห้าเมตรของเรานะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องของการยิงปืนนะครับปืนลูกกรดนะครับสายล่านะครับกดติดตามผมไว้นะครับนี่ ดูนะครับฝนจะตกนะฝนจะตกแดดก็จริงนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นฝนจะตกนะครับดูลมนะครับนี่ เป้า <coughs> ของเราก็ประมาณนี้นะครับ สนามอยู่ที่อำเภอสอยดาวนะครับเข้ามายิงได้นะครับเข้ามายิงได้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ ยิงได้เฉพาะตอนเย็นนะครับหลังจากนักเรียนเลิกนะครับสี่โมงเย็นเพราะว่ามันเสียงดังนะครับเพราะว่ากองร้อยติดกับโรงเรียนนะครับติดกับโรงเรียน นี่ครับปืนของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ฝนจะตกนะครับลมแรงด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นี่ก็ปืนของเรานะครับเป็นเจ้าตัวเทรนนิ่งนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามกันมานะประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนนะครับผม เจ็ดพัน กว่าคน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ